ก็สวัสดีเพื่อนที่เข้ามารับชมช่องเพลิงตะวันฟาร์มนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็จะมาอัปเดต ลูกเจ้าโกเมนชุดที่สองให้ดูนะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้เมื่อวานเขาป่วย เขาป่วย แต่ผมก็ให้ยาให้วิตามินอะไรเขาไปแล้ว วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อย เลี้ยงแยกไปคืนนึง ตัวนี้ถ้ากินน้ำเขาจะแปลกนะฮะ แปลกๆ เวลากินน้ำปุ๊บเขาก็จะงอหัวเงี้ย งอหัวพับลงมาข้างหลังแล้วก็ถอยหลัง ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ กินโชว์หรือเปล่า ไหนไหนไหนเขากินโชว์อะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เพื่อนๆท่านใดมีความรู้นะหรือว่าเพาะไก่แล้วเคยเจอไก่ในลักษณะนี้ ช่วยมาคอมเมนต์บอกผมนะฮะว่าเออเขาเป็นอะไร อาการ อาการ แทรกซ้อนจากการป่วยมาก่อนหรือเปล่า หรือเขาจะต่อยอดกลายเป็นโรคคอบิดในอนาคต ก็ ท่านใดมีความรู้ช่วยบอกผมด้วยครับ เมื่อวานก็เครียดทั้งวันเลยเครียดทั้งคืนเลยเออไก่เลยป่วย ยืนซึมๆแต่ข้าวมันกินนะข้าวมันกินปกตินะ เพียงแต่ว่ามันซึมผมก็เลยตัดปีกทิ้ง ตัดปีกออกไม่รู้อะช่วยได้ช่วยไม่ได้อะแต่ผมว่าเป็นเคสของบ้านผมอะไก่ตัวไหนป่วยผมก็ตัดปีก นะฮะ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับ ฝาก เพื่อนๆที่มีความรู้นะฮะว่าเออไก่อาการอย่างนี้ จะรักษายังไง หรือเขาเป็นอะไร เออ ช่วยคอมเมนต์มาทีนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ขอบคุณที่ติดตามที่กดไลค์ที่กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ ลากันด้วย คลิป น่ารักน่ารักของลูกเจี๊ยบชุดนี้นะฮะ